อันนี้คือรั้วกั้นหมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำรั้วกั้นหมาแบบนี้กัน นะครับ เพราะว่า เวลาเรามาอยู่หมามันจะขึ้นมา นอน แล้วก็ สกปรกนะครับมีดินมีทรายขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราจะลอง มาทำกันดูว่า ทำยังไงบ้าง อุปกรณ์การทำนะครับ อันแรกก็เป็นข้อ ข้องอนะครับ อันนี้จะใช้หกตัวนะครับ หกตัว นะครับ หกตัวแล้วต่อไปก็จะเป็นสี่ทาง เราใช้สองตัวนะครับ และก็เป็นท่อ พี วี ซี อันดับแรกเราใส่ขอบด้านข้างก่อน ใส่ขอบด้านข้าง แล้วค่อยมาใส่ขอบด้านบนและด้านล่าง มารัดนะครับใช้สายรัด นะครับ อันนี้อันนี้ใส่ขอบด้านข้างเสร็จแล้ว นะครับ นี่ต่อไปเราจะมารัดขอบด้านบนและด้านล่าง ครับ ขอบบนนะครับขอบบนขอบล่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็น เป็นรูปแบบที่ จะสำเร็จแล้วนะครับต่อไปก็มาต่อที่ขาตรงนี้ต่อตรงนี้ขาทั้งสองข้าง ด้านนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นการเสร็จนะครับ ใครจะทากาว ขั้นตอนสุดท้าย คือต่อขานะทำเป็นขาอย่างนี้นะครับเสร็จไปแล้วหนึ่งขา นะครับคือใช้ตัวนี้นะครับ ใช้ตัวนี้ก็เสียบเข้าไปเลยนี่ นะครับ นี่คือใส่ขาตัวนี้ นี่ครับ นี่เป็นใส่ขาทั้ง เสร็จแล้วครับรั้วกั้นกันหมาขึ้นบ้านนะครับ ตอนนี้ทำไปสามอันนะครับสามอันพอดีกับบ้านเลย มาไม้ขึ้นบ้านแล้วทีนี้นะครับ รั้วกั้นหมาขึ้นบ้านนะครับใช้ท่อ พี วี ซี แล้วตะแกรงนะครับตะแกรงเหล็ก เดี๋ยวมาดูต้นทุนการผลิตนะครับ ซื้อของมาซื้อข้องอ ข้องอมันเป็นรู้สึกจะหกหุนนะครับหกหุนหรือเปล่าน่าจะใช่ ยี่สิบมิล หกหุนนี้ข้องอ สิบแปดตัวตัวละห้าบาท เป็นเงินเก้าสิบบาท แล้วก็ข้อต่อ ข้อต่อ